สวัสดีครับ มาพบกับช่างนะครับวันนี้มาเป็นขั้นตอนการถอด ยางแท่นเครื่องเกียร์นะครับตัวหลังนะครับ เอาช่างเลยนะครับเราจะถอดเบอร์14ใต้ยางแท่นเครื่องก่อนนะครับ ครับตัวนี้จะเป็นการถอด น็อตนะครับ เบอร์14ครับ3ตัวที่ยางแท่นเครื่อง แล้วก็ถอดท่อนะครับ ถอดน็อตท่ออีก4ตัวนะครับ นี่ครับ ทำแบบคล่องแคล่วครับว่องไว นี่ครับ นี่ครับโอ้โห นี่ครับสภาพยางแท่นเครื่องตัวหลังนะครับ เสื่อมสภาพครับนี่ครับเข้าเกียร์แล้วสั่นนะครับตอนนี้ เรามาดูกัน แล้วก็ถอดเบอร์14ครับ นี่ครับ เบอร์14อีกตัวหนึ่งครับตัวนี้จะเป็นตัวยาวครับผม นี่ครับเบอร์14ครับ ครับ เบอร์14ครับแล้วก็ใช้ตัวดันครับ ค้ำไว้ครับตัวนี้ ค้ำแท่นเกียร์ไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็จะถอดน็อตตัวนี้ฮะ เบอร์14เนี่ย นี่ครับออกมาแล้วครับ นี่ครับ โอเคครับ ตอนนี้ต้องใช้ไม้ดันไว้นะครับ ไม่งั้นสูงไม่พอครับ แล้วเราก็เอียงออกเลยครับ ยางแท่นเครื่องของมันครับ นี่ครับ ดูครับสภาพครับ เสื่อมนะครับตัวนี้เนี่ยครับ นี่ครับตัวใหม่ เบิกศูนย์ครับตัวนี้ อ๋อนี่ครับ รหัส สร้างไป ครับแล้วก็ใส่แบบเดิมนะครับ แค่นี้นะครับแล้วเราก็ทำย้อนกลับ แบบขั้นตอนที่เราถอดเลยนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้จะ ค่าแรงขันจะอยู่ที่ ค่าแรงขันของแท่นเครื่องตัวนี้จะอยู่ที่55นะครับนิวตันเมตรนะครับ เดี๋ยวเราจะมีขั้นตอนการ ขันด้วยแรงค่าปอนด์หมดทุกชิ้นนะครับ น็อตนะครับทุกตัวนะครับที่ได้ถอดมานะครับ วันนี้ผมขอ จบการนำเสนอคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากกด ติดตามด้วยนะครับผมครับ